ก่อนที่เราจะเลือกผู้ใดผู้หนึ่งเป็นคู่ชีวิตของเรานั้นการคบหาดูใจคือสิ่งที่สําคัญที่สุดในชีวิตของสามีภรรยาเฮาจะพิสูจน์กับคนที่เขาหักนั้นใดๆเฮาจึงจะหูว่าหักแท้นิยามของคู่ชีวิตที่ดีนั้นเพื่อนว่าว่าต้องย่างไปพร้อมเดี๋ยวเทื่อนะเกาวเทื่อนะเกาวการคบหาดูใจกันในเดือนที่หนึ่งนั้นเอื่นว่าการสร้างความหู้จักกัน พอเวลามาอหอดหกเดือนผ่านไปคือความหักพอมาหอด1ปีคือความเข้าใจและเวลาก็ได้ผ่านไป3ปียังอยู่ในสวงทำความเข้าใจกันอยู่พอเวลาผ่านไปดุนดนจนหอดหปีพอมาหอด5ปีแล้วยังจับมือกันยังอยู่ยังบปะปะบทิมกันยังผ่านพาอุปสรรคไปน้ากันแสดงว่าตัวเขาเองนั้นได้เจอคููหักที่แท้จริงแล้วและที่ว่ามาทำมืดนิกาแมนขั้นตอน การคุมหาดูใจก่อนที่เฮาจะเลือกคนใดคนหนึ่งเป็นครูชีวิตของเฮาตลอดไปขอย้ำอีกเด้อว,ว่าก่อนที่เฮาจะเลือกผู้ใดผู้หนึ่งมาเป็นครูครองชีวิตของเฮานั้นการคุมหาดูใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคููครองชีวิต